สวัสดีครับกลับมาพบกับรองบันทันข่าวในช่วง Sport News กันนะครับ การแข่งขันฟุตบอล AIS ลีกภูมิภาคดิวิชั่น 2 โซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่สนามกีฬากลางจังหวัดกาฬสินธุ์เจ้าบ้านทีมโปงลางคะนองกาฬสินธุ์ FC ทีมอันดับที่ 8 ของตารางเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมสวาทแคทนครราชสีมารองจ่าฝูงนะครับ โดยเกมคู่นี้เจ้าบ้านถึงแม้ว่าจะเปิดเกมรุกเข้าใส่แบบไม่เกรงกลัวศักดิ์ศรีทีมรองจ่าฝูงและเป็นฝ่ายครองเกมได้มากกว่าและแม้จะมีลุ้นอยู่บ้างในบางจังหวะแต่ก็ไม่สามารถเจาะแผงกองหลังของทีมสวาทแคทไปได้ทำให้คู่นี้จบเกมกันไปเสมอกัน0-0นะครับ ส่วนผลการแข่งขันคู่อื่นๆในโซนนี้นะครับทีมบั้งไฟโก้ยโสธรยูไนเต็ดเปิดบ้านโชว์ฟอร์มหรูไล่ตะบันนักเตะจากเมืองช้างสุรินทร์ FC สุดมัน2-1 ขณะที่มหาสารคามยูไนเต็ดก็มาเหนือเมฆนะครับเมื่อพลิกโค่นเลยซิตี้ทีมอันดับที่ 3 ได้แบบหืดจับ1-0 ขณะที่ปลาไหลไฟฟ้าหนองบัวลำพู FC ก็สุดซวยนะครับโดนปรับแพ้เนื่องจากไฟฟ้าดับพร้อมกับโดนปรับเงิน 30,000 บาทส่วนอุดรธานี FC นั้นเอาชนะอุบลไทเกอร์ FC 3-2 หนองคาย FC ชนะนครพนม FC 2-0 และมาแชร์ชัยภูมิ FC ชนะมุกดาหารซิตี้1-0 ครับ
ครับน้องสู้น้องสู้นะน้องสู้นะครับสู้นะสู้นะไปพร้อมกันครับ โอเคครับเพราะว่าสิ่ง อันดับเราเป็นรองของ นครราชสีมา FC อยู่แล้วนะครับแล้วก็การที่ผมเข้ามาใหม่เนี่ยแมตช์แรกเนี่ยเราไปเจออุปสรรคพอสมควรคือเด็กยังไปมีปัญหาเรื่องของ การบริหารจัดการสโมสรเรื่องของงบประมาณไม่ได้เงินก็ใจก็อาจจะไม่ร้อยแต่พอแมตช์นี้เราคุยกันว่าอยากให้กลับมาอยากให้ทุกคนมาร่วมสู้ด้วยกันนะครับแล้วเราเด็กๆก็ทำได้นะครับ ถึงแม้ว่าบางจังหวะเราอาจจะมีลุ้นสกอร์นะครับแต่ว่าคำตอบออกมาแบบนี้ก็เป็นที่พอใจครับเป็นพอใจนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ คนกาฬสินธุ์ทุกคนนะครับมาเป็นเจ้าของสโมสรร่วมกันไม่ใช่ผมมีหน้าที่มาร่วมบริหารนะครับบริหารจัดการแล้วก็หาผู้สนับสนุนเข้ามาร่วมนะครับยังไงฝากขอบคุณทุกท่านนะครับโดยเฉพาะคนกาฬสินธุ์ทุกคนที่อยู่ในแผ่นดินไทยนะครับมาร่วมกันเชียร์กาฬสินธุ์ FC